สวัสดีครับ ผมนายนิรุตประยูรเจริญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพังงา จากการส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะ ผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคพังงาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนได้ผ่านการฝึกอบรม ผ่านการบ่มเพาะของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินธุรกิจภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ทั้งสิ้น สี่ ธุรกิจ ประกอบด้วยธุรกิจใหม่จำนวน สาม ธุรกิจ ได้แก่ พาสต้าข้าวไร่ดอกข่าซอสกะเพราเนื้อเทียม และธุรกิจผงมิกเบอร์รี่ ธุรกิจซุปไร่โอ๊ตของสาขางานนวัตกรรมแปรรูปอาหาร และมีธุรกิจเดิมที่ได้รับการต่อยอด หนึ่ง ธุรกิจ ได้แก่ชงโคเบเกอรี่ของแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ จากการสนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคพังงา ที่มีความเข้มแข็งและต่อเนื่องตลอดจนส่งผลสู่ความยั่งยืน ทำให้ผู้เรียนและเจ้าของธุรกิจ ได้รับรางวัลทั้งในระดับจังหวัดระดับภาค จากธุรกิจตีบังโรตีธุรกิจนาโนบลูแฮนด์เมดและธุรกิจชงโคสปา ทั้งนี้วิทยาลัยเทคนิคพังงา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จะเป็นส่วนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีอาชีพ มีรายได้ และมีขีดความสามารถในการแข่งขันในประเทศในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ